ขาน่ะ
ฮึบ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 เอ้ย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 สี่เจ็ดสูงเออซ้าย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 ครับ ไอ้หนีบขา
<laughs> พี่ทองหนีบขา
เอ้ย
ดูดู
ลงลง ฮึบ
ดูดูนี่
เออเออเออฮะฮะเอาลง
ขึ้นให้ดูสักข้างหน่อยสิ
เอาลง
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่อง พลายทองคำในยามเช้าวันนี้นะครับผมก็จะพาแม่ เอฟ ซี มาดูความน่ารักของพี่ทองและดาวเรืองเหมือนเดิม ความสามารถ มีอะไรบ้างนะครับผมทำอะไรได้บ้างอ่ะ ตอนนี้เรา ควานช้างต้องไม่มีไม่ไม่ไม่ลืม นะครับต้องมี
ต้องพกต้องพก ดาวเรือง
สอนพวกนี้ไม่ได้หรอกพวกนี้เขาเก่งแล้วเขาบอกเขาไม่เคยทำตามนะ เนาะดาวเรืองไหนดาวเรืองสวัสดีจ้าก่อนจ้ากวักสวยๆดิ
ไหนจ้าสวยๆก่อนเลย
กวักสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยลูกจ้าสวยสวยสวยเออสายดีดิโอ้สายมันหนัก
ใส่แรงๆเลยไม่มีแรงเลย
โอ้สายมันไม่มีแรงนะตาอะไรมันไม่มีแรงเถอะฮะตอนมันไม่มีแรงเถอะ
ใส่แรงๆหน่อยสิ
ไหนไหนไหนลองดูดิวันนี้ยืนถ่ายดีๆดิ เกียบขนาดนั้นบอก มา อ่า เจ็บเจ็บใส่เหมือนพี่ทองได้ไหมนี่เจ็บดีๆเจ็บดีเจ็บสูงเออซ้าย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 ครับ โอ้เก่งเก่งเก่ง
เสร็จแล้วก็ปล่อยวะ
เก่ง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 
กดไว้สมัยนั้น <laughs> กลัวหมวกหายวะ ฮะดาวเรืองปล่อยวะ
ปล่อยมา เออเก่ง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 ครับเอาเรื่องเก่งครับผม
ใส่ ใส่รอบเดียวได้เลย
เก่งเก่งเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีรางวัลให้ด้วย ไหน จ้าใหม่ดิจ้าใหม่ดิสวยสวยดิ
ขาด้วยขาน่ะ
ฮึบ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 เอ้ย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 โอ้โอเคโอเค
เจอกล้วยแล้วยิกยิก
โอเคครับได้กล้วยแล้ว
ทองใจเย็นยังไม่ถึงคิวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาลองอีกทีดิลองอีกทีลองอีกทีลองอีกทีเก็บก่อนเก็บก่อน เก็บใส่มาแน่เก็บดีเดี๋ยวเก็บดีเก็บดีเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมใส่มาใส่มา
ใส่ให้ตรงหัวหน่อยวะ <laughs> เดี๋ยว
แต่ปิดตาข้างเดียวอย่างนี้ดาวเลยฮะ แต่ปิดตาข้างเดียวอย่างนี้บอกอ่ะโอเคครับเก่งครับผมอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูพี่ทองกันบ้างทีนี้ ไปดูพี่ทองกันบ้างนะ
ทองร้องขอกินอยู่นะ กลางหูใส่ละ ไหนสวัสดีครับก่อนแล้ว ครับก่อน เสียงด้วย อืม อาบน้ำให้เมื่อวาน มอมแมมอีกแล้ว
อันนี้ให้รางวัลก่อนเลย
ให้รางวัลก่อนจะทำบอก
ให้รางวัลก่อนเลยครับอ่ะ ถึงแล้ว เอารางวัลไว้ก่อนให้ไม่หมดหรอก ดูอะท้องแข่งกันท้องแล้วช้างบ้านนี้ ตัวผู้ก็ตัวผู้ก็ท้องตัวเมียก็ท้องนะครับผม โอ้ขยะมาจากตรงไหนนี่
พี่ทองท้องได้ดิบอก
ท้องมา ท้องมาท้องมา เอา
นั่นไงขยะมาจากข้างหลังหัวพี่ทองนะดูสิเต็มเลยนะ
มามาเก็บมาเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่มามา เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าพี่ทองนะ การขึ้นของพี่ทองขึ้นได้ทั้งสี่ขาเลย
อยากเห็นขึ้นตอนที่ก้มเอาพี่ทองก้มหน้าลงน่ะ ที่ย่อหน้ามาข้างหน้าทางทาง
เขาไม่ให้ขึ้นหรอกงั้นไอ้ที่ไม่อยากให้ทำอย่าไปอยากคิดอยากจะทำที่อยากให้ทำแล้วไม่จำ มาพี่ทองขึ้นได้สี่ขา ขาหลังขาหน้าทั้งสองขาแล้วข้างแล้วก็ขาหลังทั้งสองข้างขึ้นได้หมดนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ให้อยากไม่อยากให้ขึ้นฝั่งซ้ายสักเท่าไหร่ ฝั่งซ้ายเขาจะให้ขึ้นแต่ฝั่งขวาเพราะว่าฝั่งซ้ายไม่ค่อยถนัด
ทำไมทำไมถึงไม่ให้ขึ้นซ้าย
มันเป็นการที่ขึ้นทีไรแล้ว มันยังไงพูดยาก เพราะว่าเขาไม่อยากให้ขึ้นฝั่งเข้าฝั่งซ้ายเข้าช้างเขาอยากให้เข้าฝั่งขวา ฝั่งขวาเมื่อไหร่ปลอดภัยฝั่งซ้ายเมื่อไหร่แล้ว มันไม่ค่อยดี แต่ก็อันนี้ ยังพี่ทองได้ดูขานี้ แม่ เอฟ ซี ก็เห็นประจำแล้วเนาะขานี้ จูน จูน เขาไม่อยากยกขา ฮึบ ได้อย่างนี้ เดี๋ยวไปดูขาซ้ายบ้าง ไม่ได้ขึ้นนานแล้วพี่ทอง จำได้หรือเปล่าฝั่งนี้นะฮะพี่ทอง ลืมหรือยัง ดูเออ
เออพร้อมยกเลย
โอ้ยขึ้นไม่ได้เอาไหมตามตามก่อนโอ้
ดูยกอะไรสูงขนาดนั้นคนข้างแก่ไม่ได้สูงขนาดนั้นเลย
เอาขาลงก่อน เอาขึ้นแต่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายไม่ค่อยถนัด ไอ้นี่ขา
<laughs> พี่ทองหนีบขา
เอ้
ดูดู
ยโอ้ย
พี่ทองหนีบกินขาพ่อแล้ว
อ่ะพอแล้วเอาลง ลงลงลึก
ดูดู <laughs> พ่อยังไม่ได้เหยียบเลย
โอ้ นี่แหละเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ขึ้นบ่อยช้างก็ไม่ค่อยชินกันนะ เราไม่ค่อยชินเหมือนกันครับผม
ทิ้งพ่อเร็วมาก
เดี๋ยวมาดูขาหลังก่อนขาหลังเป็นยังไงครับ
ไหนเอาข้างไหนก่อน
สองมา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 อ้าวนิ่ง มาข้างหลังนี่มายืนข้างหลังนี่ ยกขา ยกขายก ยกยกยก เย้ยกเออตรวจดูตรวจดูก่อนเดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อน
ไหนมีเห็นแต่ดินเต็มเลย
นี่ แน่ เฮ้ย
เอาพ่อจะขึ้นได้ไหมพี่ทอง
เฮ้ย เอ้ยโอ้
โอ้โอ้โอ้โวยวายเลย
เอ้ย เหยียบหางขึ้น เออเออเออจับเออเออเออฮะฮะเอาลง
<laughs> เอาจะขึ้นยังไงนี่ ขึ้นให้ดูสักข้างหน่อยสิ
เอาลง
<laughs>
เอาลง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  เอาลงเอาลง เอาลงเออ
พี่ทองแกล้งพ่อนี่นะ
โอ้ ตองก็จะดีดให้ขึ้นเลยผมเมื่อไรจะขึ้นสักทีไม่ยอมขึ้น
เผื่อถนัดข้างนี้หรือเปล่าข้างนี้
เท้านี้ยกเท้า ดูก่อน เช็คพื้นเท้าก่อน โอ้สะอาดมาก
ดูยกหางอะไรเป็นอะไรเหรอกลัวอะไรฮะ
เย้ มา เหยียบเลย
เอาขึ้นขึ้นให้ดูสิข้างนี้น่ะ ขึ้นได้ไหม
ฮะ
จะขึ้นได้ไหม
ดูขึ้นไม่ได้หรอกพี่ทองสูง ดูยกดู ยก
<laughs>
ดู
โอ้นั่น
โอ้ พี่ทอง
ทำอะไรอย่างนี้
ทำอะไรอย่างนี้ไม่รู้ ดูยกดีเย้ ยก มา ยก เออฮะ
โอ้ จะเตะพ่อแล้ว ไหนไหนขอดูก่อน ขอดูก่อน อยู่เฉยๆ
เนี่ยยกดี ทำดูดิ
<laughs> พ่อพ่อแหวก
เออ
ไหนดูก่อน
เอา เออ เอ เล่นไปทั่วแล้ว เล่นไปทั่วแล้ว ฮะมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
โดนพ่อดุเลยเห็นไหม
ฮะ เป็นยังไง
ดูเหนียงเขาออกสิ จับเหนียงหน่อยสิ เหนียงน่ะเหนียง มีกี่ชั้นน่ะ สองชั้นเลยนั่นน่ะ
ฮะ ดู สมบูรณ์แรงแล้วครับทุกวันนี้ เต็มที่เลยนะคืนกินหญ้าไปหมดเลย เนื้อเต็มเลยดูท้อง อ้วนตันไปหมดแล้ว จะไม่รู้ว่าจะมีอาการเมื่อไหร่นะครับผม
จะเดินตามมาทำไมเนี่ยเอา
ถอยถอย
พ่อเดินก็เดินตามเนาะ
ฮะ ถอย ไหนจุ๊บมา จุ๊บมาจุ๊บ จุ๊บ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 ดีๆ จุ๊บหอมจุ๊บแน่จุ๊บไม่ได้เคาะจุ๊บ จุ๊บเออจุ๊บเออจุ๊บ
ต้องถอดหมวกออกหรือเปล่าถึงจะจุ๊บได้
จุ๊บมา จุ๊บดิจุ๊บดิ
จุ๊บแก้มไม่ได้จุ๊บหัว
จุ๊บ จุ๊บเออจุ๊บ หอมแก้มหอมแก้มจุ๊บเออจุ๊บเออจุ๊บเออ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 
แก้มแก้มแก้ม <laughs>
โอ้ลูกตาเกือบหลุดเข้าไป
ไหนลองให้ใส่หมวกสิ
เกือบลูกตาเกือบหลุดแล้ว เอาเก็บใส่หมวกใหม่ด้วยเก็บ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 นี่แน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 ่
สู้ดาวเรืองได้ไหม
เออเออเก็บเออ ใส่ใส่ดีใส่ ใส่มันถูกหัวหน่อย
<laughs>
ถอย หัวอยู่ตรงไหนถอยถอย
สู้ดาวเรืองไม่ได้ดาวเรืองใส่ได้เป๊ะเป๊ะเลยนะ
ใส่เออ
เหนือตะเลิดหัวอีกแล้ว
แน่
<laughs>
ใส่ดีดีใส่ดีถอย
ทองเล่นมา
เออใส่มา
ทองเล่นมายากลกับพ่อหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ดิใส่ดิ แน่แน่ แน่
<laughs>
แน่ เออ เออ เออปะ เออ
สู้ดาวเรืองก็ไม่ได้
เคาะมาเคาะบนสูงเคาะค่อยๆเคาะค่อยๆค่อย ค่อย เออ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 นั่นแหละค่อยเออเคาะค่อยค่อย เออค่อย เออเออเออจำเออ
ยืดคอจนแบบเนียงหายแล้ว <laughs> เกรงเกินไป
อ่ะ ให้รางวัลครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ อืมขอบคุณครับ ขอบคุณครับอ่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับรักพี่ทองรักดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
ก็อยากกอด อยากกอดพ่อเลย
เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับดู ขอไม่ปล่อยเลยครับ
ดูดูยังอยากกอดอีก
อ๋อ